ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำทุกท่านนะครับ มาอยู่ในรถ BMW X วัน นะครับ อี แปดสิบสี่ รถคันนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีจอจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ เป็นรุ่นดีเซลนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่น ซึ่งมีสเปค ที่ถือว่า ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ละนะครับ ตัวจอเนี่ยคำว่าตรงรุ่นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเรานำจอเก่าออกนะครับ จอตัวใหม่เนี่ยเราใส่เข้าไปแทนที่ ตัวช่องของจอ นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมนำรถ ออกมาให้ชมกันนอกสถานที่ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนแล้วแดดค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ผมต้องการที่จะทำให้เห็นถึงประสิทธิภาพของจอตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าเพราะอะไร ทำไมเราถึงจะต้องเอารถมาออกแดดเพื่อเทสกันนะครับ นอกจากการที่เราเล่นเครื่องแล้ว เครื่องเร็วเสถียรแล้วเนี่ย ยังมีปัจจัยอื่นๆในการที่จะเลือกจอกันอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับ อ่ะ เบื้องต้นนะครับ เรามาชมกันในส่วนของ เมนูฟังก์ชัน Original เดิมโรงงานนะครับ เดิมเนี่ยรถคันนี้มีจอจากโรงงานมาอยู่แล้ว หน้าเมนูจะปรากฏแบบนี้นะครับ เราก็จะมีตัว iDrive Controller จากโรงงานมานะครับ การใช้งานเดิมโรงงานเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะเข้าไป control ส่วนต่างๆได้อยู่นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าหลังจากที่เราทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ No fault นะครับ ไม่มีสิ่งผิดปกตินะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยถัดมานะครับ เรายังคงสามารถที่จะใช้งานฟีเจอร์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น Radio ซี ดี ต่างๆนะครับ รวมถึง Bluetooth ที่ติดมากับตัวรถนะครับ ภาพนะครับ เมนูเดิมนะครับ ภาพจะสีสันสดใสขึ้นมานะครับ ต่อให้เราอยู่กลางแดดตอนนี้นะครับ ภาพก็ยังเห็น ของเดิมอยู่ อาจจะมี เงาสะท้อนตัวผมเองอยู่ให้เห็นนะครับ แต่เป็นการสะท้อนไม่ได้เยอะนะครับ เรายังคงที่จะเห็นภาพปรากฏชัดเจนนะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยได้ทำการติดตั้งกล้องมองหลังเป็นของ Q-Cam ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดเข้าไปด้วยนะครับ ผมเข้าเกียร์ถอยครับ ท่านเห็นไหมฮะ ภาพกล้องเนี่ยก็ยังต้อง ให้เราเห็นนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยจอในท้องตลาดหลายๆแบบเข้าเกียร์ถอยกลางแดดจ้าๆแบบนี้นะครับ มองไม่เห็นภาพเลยนะครับ แสดงสถานะรูปรถที่เป็น พี ดี ซี Sensor ทางด้านซ้ายมือนะครับ หักพวงมาลัยเส้นจะเลี้ยวตามการหักเลี้ยวพวงมาลัยเป็น พี เอ เอส Function นะครับ คืนเกียร์ครับ เป็น D เป็น N เป็น P นะครับ พอรถเคลื่อนที่ไป Speed Sensor รถทำงานจะตัดกลับเข้าสู่ในโหมดปกติที่เราใช้งานก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ กล้องมองหลังนะครับที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเราไปดูในส่วนของระบบ Android กันนะครับ เราทำการแตะทัชสกรีนเข้าไป หน้าตัวนี้เนี่ยจะเป็น จี ยู ไอ ตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะเรียกว่าเป็น เอ็น บี ที Evo ไอ ดี แปด นะครับ การที่เราเห็นจอที่เป็นเมนูแบบนี้ อย่าคิดไปเองว่าจอที่เห็นเป็นเมนูแบบนี้จะเหมือนกันทุกอันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะจอที่เรานำเข้าเข้ามาเนี่ย เราเป็นคน config spec เองจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ตัว ซี พี ยู ต่างๆเนี่ยจะเป็น ซี พี ยู Qualcomm นะครับ ตัวจอจะเป็นสกรีนของ แอล จี Certified ซึ่งเราได้ลิขสิทธิ์แห่งเดียวในไทยนะครับ มีตาคุดรับรองทั้งหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในฟีเจอร์หลักๆกันนะครับ การเข้าแอปพลิเคชัน จะมีแอปพลิเคชันมาตรฐานที่เราลงให้กับท่านลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับ ดูทีวีออนไลน์ Netflix Spotify Joox ต่างๆ เอ ไอ เอส Play นะครับ ถัดมาอันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูหลักนะครับ Google Map นะครับ ดูสภาพภูมิอากาศได้นะครับ จะเห็นว่าวันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มมาละ เพราะว่า weather เนี่ยจะไม่ได้เป็นสีฟ้าแบบฟ้าครามนะครับ จะเป็นสีฟ้าออกม่วงๆนะครับ กลับเข้าไปที่หน้า Original เดิมโรงงานนะครับ จะเป็นในส่วนของรูปรถนะครับ เอ่อ เราสามารถเปลี่ยนโมดัส เอ่อ โทษครับ เปลี่ยนตัวที่เป็น โมดัสได้นะครับ ตัว ซี พี ยู ต่างๆนะครับ จะเป็นตัว ซี พี ยู Qualcomm นะครับ แล้วก็ตัวสกรีนด้านในเนี่ยจะเป็น แอล จี Certified นะครับ ซึ่งเราได้ลิขสิทธิ์แห่งเดียวในไทยนะครับ มีตราครุฑกำกับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงจะเห็นได้ว่าเวลาที่เรารถออกแดดจริงๆ เพราะอะไรทำไมมันถึงยังเห็นภาพได้อยู่ การเห็นภาพเนี่ยไม่ใช่การการที่เรามองตรงอย่างนี้อย่างเดียว ท่านดูสิครับ เนี่ยครับ ด้านข้างขนาดไหนก็แล้วแต่แสงตกกระทบ ก็ยังมองเห็นภาพ ได้อยู่ในทุก สภาพการนะครับ นะทีนี้เรามานั่งดูในส่วน ด้านในนะครับ ตัวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะมีเอ่อ Google Map YouTube นะครับ Joox Spotify นะครับ Netflix เอ ไอ เอส Play ดูทีวีออนไลน์นะครับ เป็นแอปพลิเคชันมาตรฐานทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้า main นะครับ ก็จะเป็น Navigation คือ Google Map มี Weather สภาพภูมิอากาศนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยสีจะไม่ได้เป็นสีฟ้าคราม เพราะว่ามี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ Music และ เอช ดี Video ตัวนี้จะเป็นการนำไฟล์นะครับ ไฟล์เพลง ไฟล์วิดีโอเข้าไปเล่นได้ด้วยนะครับ ผ่าน ยู เอส บี ของตัวจอนะครับ Car Info เนี่ยเป็นการกลับเข้าไปสู่หน้า Original เดิมโรงงานนะครับ Modus เป็นการเข้าไปตั้งค่าเหมือนคล้ายๆกันกับเป็นธีมของตัวจอนะครับ Telephone ก็จะมี Bluetooth ของตัวจอให้อีกหนึ่งชุดนะครับ Dashboard เป็นมาตรวัดดิจิตอลนะครับ Setting เป็นการตั้งค่าอื่นๆนะครับ อ่ะทีนี้ <coughs> เรามาดูกันในส่วนของการใช้งานหลักๆนะครับ เบื้องต้นเนี่ยการใช้งานพวกแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ย ผมจะแนะนำท่านลูกค้าใช้งานเป็นระบบในอนาคต ไปเลยนะครับ คือเราขึ้นรถ เราต้องออนไลน์ได้เลย ไม่มานั่งหยิบมือถือเพื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ ขึ้นรถปุ๊บ ท่านจะต้องเล่น YouTube ได้เลย
ใช่ครับ
อ่าท่านดูครับ ภาพสวยไหม
ชื่นชมผมชื่นชมทีมงานก่อนเลยครับ อันดับแรกที่เอาเขามา
เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับ อันเนี้ยท่านเป็นผู้ตัดสินใจเลย ผู้เป็นคนตัดสินใจเลยครับว่าภาพสวยไม่สวย คมไม่คม ณ เวลาที่เราออกแดด เนี่ยครับ
แสดงว่าพี่ๆเขายกมือทุกคนยกมือไหว้อะแสดงว่าต้องเป็นรุ่นพ่อเหรอ
สีแดงแดงสด น้ำเงินน้ำเงินสดนะครับ เขียวเขียวสดนะครับ อ่ะ ในส่วนของการใช้งาน YouTube นะครับ อ่า Netflix Joox Spotify พวกนี้เนี่ยเราแสดงตัวตนเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ จี พี เอส ครับ ถนนย่อยๆ เห็นไหมฮะ ผมพยายามจะซูมให้ดู ถนนย่อยๆ เนี่ย ซอยย่อยๆ ทุกอย่างเลยจะคมกริบเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ มีภาษาอังกฤษ มีภาษาไทยนะครับ มีคีย์บอร์ดภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Google Map นะครับ ดูทีวีออนไลน์ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ Live ที วี อ่ะ Channel เนี่ย จะขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เราสามารถที่จะเลือกช่อง ได้เหมือนโทรทัศน์บ้านเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ช่อง สาม เอช ดี คือ สามสิบสาม เราสามารถที่จะ zoom in zoom out ได้เต็มจอหรือว่าเป็นสเกลจริงได้นะครับ
นี่คือตัวท็อปเลย
อันนี้จะเป็นในส่วนของ เอ ไอ เอส Play เพื่อดูทีวีออนไลน์นะครับ อย่างอื่นเนี่ยท่านสามารถที่จะ sign in ตัวตนเข้าไปใน Play Store เพื่อลงแอปพลิเคชันอื่นๆได้อีกนะครับ ตามใจชอบเลยเหมือนแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แอปพลิเคชันนะครับ ก็ผมพยายามที่จะให้ดูถึงประสิทธิภาพของตัวจอกลางแดดนะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ ไม่มีการมานั่งหมุนติ้ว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 กดปุ๊บไม่มีการตอบสนองจะไม่มีพวกนั้นนะครับ ก็อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการรีวิวเจ้าต่อเจ้าตัวจอ X1 E แปดสิบสี่ คันนี้นะครับ ก็ผมขอฝากติดตามผลงานนะครับของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก นะครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ